สวัสดีครับช่อง Lomchoi Channel ครับวันนี้วันหยุดผมเนาะผมก็ว่าจะทอดไข่นะครับ หิวข้าวครับตื่นมาก็ ลืมดูนะครับน้ำมันหมดนะครับ แต่ว่าผมมีน้ำมันเก่าอยู่นะครับนี่ อันนี้ไม่เกี่ยวกับยี่ห้อน้ำเนาะเป็นน้ำมันที่ผมใช้แล้วนะครับมันเหลืออยู่นะครับ ผมจะ ใช้น้ำมันนี่แหละแต่ว่าผม อ่าไม่อยากลงไปซื้อเนาะมันเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะทำให้มันให้มัน กลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
One, two, three, come on!
มาโอเคนะครับเราจะมาทำน้ำมันเก่าให้มันกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือมีอุปกรณ์ของเรามีน้ำมันนะครับมีกระทะแล้วก็มีพวกนี้แหละครับน้ำมันแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือ ข้าวสวยครับเป็นข้าวอะไรก็ได้ข้าวหอมมะลิหรือว่าข้าวธรรมดาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เทน้ำมันใส่ก่อนนะครับแล้วก็ตั้งไฟนะครับ โอเคครับอันดับแรกนะครับเราก็เปิด อ่าเปิดไฟได้เลยครับวันนี้มันขึ้นมาที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ โอเคทำให้มันร้อนก่อนสักพักนึงนะครับอุ่นกระทะก่อนเนาะ น้ำมันหมดครับลืมดูนะครับอุ่นกระทะก่อน เนี่ยครับ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งให้มันร้อนก่อนให้มันรู้สึกว่ามันร้อนนะ ตัวนี้เป็นกระทะนอนสติ๊กนะครับมันจะไม่ติด โอเคเดี๋ยวดูน้ำมันที่ติดค้างกระทะนะครับมันจะเป็น โอเคเริ่มเริ่มร้อนแล้วครับ ผมจะเทน้ำมันเก่าลงไปนะทีนี้ เทน้ำมันเก่าลงไปเลย
มันจะเป็นออกแดงๆหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นน้ำมันที่ใช้แล้วนะครับ โอเคเอาให้หมด โอเคครับ ทีนี้ผมก็จะเร่งไฟไปที่ สองพัน นะครับถ้าไม่มีเตาไฟฟ้านะไม่มีเตาแม่เหล็กนะก็ใช้เตาแก๊สก็ได้นะครับแต่ต้องปรับไฟให้ดีนะครับอ่าตอนนี้ผมเร่งไฟไปที่ สองพัน แล้วนะครับรอให้น้ำมันเดือดนะครับ ลงไปเลย โอเค
ครับผมเริ่มได้แล้วนะครับเนี่ยครับน้ำมันไม่หนืดแล้วนะครับน้ำมัน จะความหนืดของน้ำมันจะลดลงนะครับมันจะเริ่มเดือดนะครับ ก็ ลดไฟลงนะครับ ให้มันเหลือ หนึ่พันหกร้อย วัตต์นะครับผม ผมก็จะเทข้าวข้าวเปล่าลงไปเลยนะครับข้าวสวยนะครับผม เทลงไปเลยนะครับ อุ้ยไฟแรงเกินครับ ผมก็จะลดลงไปอีกเนาะ เอาใหม่เอาใหม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย กระเด็นใส่ผมแล้วครับ ผมจะลดลงไปอีกครับมันแรงเกินนะครับอ่าลดไฟลงนะครับโอเคเหลือที่แปดร้อยนะครับ ถ้าเป็นแก๊สก็เบาเบาลงเนาะอันนี้มันจะ อ่าครับทอด
อ่าครับทอดไปเรื่อยๆครับ เนี่ยครับทอดไปเรื่อยๆนะครับอันนี้มันยังแรงอยู่เนาะผมก็จะเบาลงสักสามร้อยแล้วกันโอเคครับ อ่าครับ ทอดไปเรื่อยๆนะครับ อ่าข้าวสวยของเรานะครับก็จะทำหน้าที่ดักดักพวกเศษเศษต่างๆที่มันไหม้อยู่ในน้ำมันเนาะ อันนี้ผมถ่ายมือเดียวนะค เนี่ยครับมันจะดักเศษต่างๆที่มันไหม้อยู่ในน้ำมันนะครับจะเก็บเข้าไปข้าวตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับต้องทิ้งเนาะทอดเสร็จแล้วก็ต้องทิ้งไปเลยครับก็ไม่ต้องใช้เยอะ
โอเคครับ สีเริ่มเริ่มกลับมาใสเหมือนเดิมแล้วนะครับ ผมก็จะ กรองออกนะครับ ผมแล้วก็จะพักไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ว่า ตอนเย็นแล้วน้ำมันจะ สีเปลี่ยนเป็นยังไงนะครับ โอเค เนี่ยครับ ใสใสมากแล้วครับ ดูจากกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะเทใส่ ที่กรองนะครับ มีต้องมีที่กรองอย่างนี้นะครับ ตะแกรงนะครับ แล้วก็เทใส่ในถ้วยไว้ก่อนนะครับ โอเค
นี่นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะมาเทน้ำมันกันนะครับ เพราะว่าผมก็ โอเค เทเลยนะครับ กรองเอาแต่น้ำมันนะครับ ข้าวมันจะอยู่ข้างบนนะครับ เทลงให้หมดเลยครับ โอ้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  เรียบร้อยนะครับ อ่า ข้าวตัวนี้ก็เอาไปทิ้งนะครับ มันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ
นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูน้ำมันเพียวๆก่อนนะครับ ใสไหมครับ อันผมก็จะทอดไข่นะครับ โอเคครับ ใสติ้งเลยครับ เหมือนน้ำมันใหม่เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ไม่มีกลิ่นอีกด้วยครับ ว่าไข่ก็สวยนะครับผม เต็มใบเลยครับ เห็นไหมครับ เต็มกระทะเลย นี่ก็ใช้ไฟอ่อนๆได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ไม่ติดนะครับ ฟูด้วย ไข่ฟู นะครับ นี่ ให้ดูข้างล่างครับ เอากรอบๆนิดนึงนะครับ แล้วค่อยพลิกด้านเนาะ โอเค เดี๋ยวจับมือเดียวไม่ถนัดครับ